สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผม jaoloak กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมา ปั้นในตัวของอัศวินจักรกลนะครับผมร่าง SSR บวกนะครับนี่อัศวินจักรกลสุดหล่อเท่ของเรานะครับ ก็ ที่จริงอะผมได้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมพอดีว่าผมเนี่ยเติมแพ็คตัวส้มเว้ยเพราะว่าเดือนเนี้ยไอตอนกลางเดือนอะตัว อัศวินจักรกลร่างแรกเนี่ยมันจะเข้ามานะครับผมนะผมเติมแพ็คนี้นะครับผม2,800นะครับเพื่อที่จะรอสุ่มตัวส้มนะครับในตู้ของอัศวินจักรกลร่างแรกแบบ rate up นะครับผมแต่ว่าผม ดันไป มือบอลนะครับผมแล้วก็ดันดวงดีนะครับผมไปสุ่มตู้อัญเชิญดีเลิศนะครับผมกด1ใบนะครับผมแล้วมันออกนะครับผมพอผมเลือก list เนี่ยเป็นไว้เป็นตัวร่างแรกนะครับผมแล้วมันดันออกนะครับผมนะตัวส้มก็เลยนั่นแหละนะครับผมก็ปล่อยไว้นะครับผมเผื่อว่า จะสุ่ม220ใบเอาในตัวของหินพัฒนานะครับผมนะผมเลือกที่จะมาปั้นในวันนี้เพราะว่า วันนี้เนี่ยมี rate up นะครับผมการ์ดอัพดาวนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสุ่มนะครับผม เพื่อที่ว่าจะหาการ์ดอัพดาวเนี่ยไปทำให้ตัวละครต่างๆนะครับผมรวมถึงอัศวินจักรกลด้วยนะครับผมเพราะว่าของ พวกอะไรเนี่ยผมก็ยังใส่ดาวได้ไม่ครบนะครับ rate up นะครับผมจาก 13.3% เนี่ยเป็น 18% เลยนะครับผมมาดูกันว่าผลประกอบการเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ไปกดไปเลยครับผม roll แรกนะ โอ้โหออกใบเดียวครับจบเลยครับ rate up จริงไหมเนี่ยอย่าพึ่งอันนี้แค่รอบแรกโอ้โหรอบ2ก็2ใบใบเดียวเหมือนกันนะครับผมนะกดไปเรื่อยๆครับผม ใบเดียวอีกแล้ว rate up ปลอมมันเนี่ย rate up ทิปมันเนี่ย นะครับ ใบเดียวอีกแล้ว อะไรวะ2ใบโอเคได้อยู่นะครับ มาใบเดียวโอ้โห rate up ปลอมแล้วล่ะ อ่ะใบเดียวอีกแล้วนะครับ2ใบโอเคอันนี้2ใบไม่ถือว่าแย่นะครับผมใบเดียวเนี่ยแย่นะครับ มาโอ้โห อะไรวะเนี่ยมึง rate up จริงวะเนี่ย2ใบ2ใบโอเค มา ไม่ออกเลยรอบสุดท้าย rate up ได้น้อยจังผมขอกดอีกแพ็คหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะ เอาเท่าที่เอาได้แล้วกันนะครับ มาเอามาอีก6ใบนะครับผมเปิดได้อีกรอบหนึ่งนะ มาโอเคเปิดไป6ใบครับผมจังหวะนี้ออกใบเดียวโอ้ กูจะบ้าตาย โอเคตรงนี้มี99อัน เราก็แลกมีอยู่20ใบนะครับตอนนี้แลกได้4ใบนะครับผมโอเคตอนนี้ผมมีอยู่ 24 ใบนะครับ สงสัยว่าจะได้ใส่ให้แต่ตัวอัศวินจักรกลแล้วแหละนะครับผมนะ โอเค มางั้นเราก็มาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับการปั้นอัศวินจักรกลนะครับ อย่างที่บอกนะครับผมได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่า ที่ไม่ได้ทำคลิปตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเพราะรอ rate up ดาววันนี้นะครับผมนะไปลงดวล real time นะครับผมเพราะว่าดวล real time มันไม่ต้องใช้ stat อะไรไงผมเอาไปเป็นตัว core ในดวล real time นะครับ โอเคพลังขึ้นมา 200,000นะครับผมจับยัดศูนย์ฝึกไปนะครับ ก็เดี๋ยวตัวอัศวินจักรกลเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเนี่ยไล่อัพพวกนี้ต่อที่หลังนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปเป็นหัวหน้าศูนย์ฝึกด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เพิ่มเลเวลให้ตัวใหม่ๆนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ใส่อันนี้ไปก่อนนะครับผมเพราะผมไม่ได้ดองของอะไรไว้เลยนะตัวเจนอสผมก็ไม่ได้ย่อยนะครับผมเพราะว่าเจนอสเนี่ยก็จะได้ไปลงทีมรองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการปลดขีดกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมจะปลด ขึ้นเป็น3ดาวก่อนนะครับผมซึ่งตัวอัศวินจักรกลเนี่ยสำหรับวันแรกก็น่าจะไม่ถึง4ดาวนะครับผมเพราะว่า ก็อย่างที่รู้กันนะว่าผมเอากล่องเนี่ยไปทำให้ ตัวทัตสึมากิหมดแล้วนะครับผมนะ ก็ต้องมาดองกันนะผมมีอยู่แค่60อันนะครับน่าจะไม่พอนะมันใช้ตกอยู่ประมาณ70กว่าอันนะครับผมจาก3ดาวไป4ดาวนะครับ70หรือ80อันเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับผมก็เอาเท่าที่เราทำได้ไปก่อนนะครับผมปาบ ปาบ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 โอเคขึ้นเป็น3ดาวแล้วผมกำลังขึ้นมา 40,000นะสำหรับตัวอัศวินจักรกลนะครับ โอเคโอ้ได้ตัวนี้เพิ่มด้วยมา1 2 3โอเคเหลืออีก2ช่องนะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมตัวอัศวินจักรกลเนี่ยผมก็ไม่เชิงว่าจะไม่ปั้นสุดหรอกแต่ว่าก็ ปั้นเท่าที่ทำได้นะผมเพราะผมเอามาเป็นตัวที่ ยืนเอาคอเฉยๆนะครับผมนะ ตัวเอาคอเฉยๆเนี่ยก็ไม่ต้องสุดมากอะไรขนาดนั้นก็ได้นะผมสำหรับผมนะโอเคขอปล้นตรงประวัติตรงนี้สักนิดนึงนะครับ เปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับผมเอาเศษเพิ่มอีกหน่อย โอเคได้มาเป็น10 16เศษนะครับผมเปิดปลดได้อีกรอบนึงนะครับโอเค ตอนนี้ขาดอยู่อีก8เศษนะครับผมอีกไม่นานอีกไม่นานนะครับผมแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวหาเศษม่วงก่อนนะครับผมวันนี้ผมยังไม่ได้ฟาร์มเศษนะรอฟาร์มให้ตัวอัศวินจักรกลโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย อัศวินจักรกลอยู่นี่นี่ครับผม เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับโอเค ขอฟาร์มเศษสักครู่นะผมเอาเศษม่วงแล้วก็เศษเหลืองด้วยนิดหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้มีอยู่7เศษว่ะผมคิดว่าผม มันขาดเท่าไหร่วะ7เศษขาด5เศษเหรอผมคิดว่าผมทำได้นะสำหรับ4ดาวนะครับผมเดี๋ยวผมขอลองหาอีกสักนิดนึงฮีโร่ นั่นแหละผมทำได้แล้วนะครับผมทำเป็น4ดาวได้นะครับเพราะว่า ผมยังมีตัว quest อยู่นะครับผมนะ จัดไปครับผมกด quest เลยนะครับผม quest นี้ได้ นี่ได้กล่องมาอีก4อันนะครับผมโอเคสำหรับตัวอัศวินจักรกลเนี่ยขึ้นเป็น4ดาวได้นะครับผมโอเคเราไปทำกันเลยนะครับผมให้เป็น4ดาว ก็เดี๋ยวขอไปกดอันนี้ก่อนนะครับอีก5กล่องโอเคเลือกเป็นฮีโร่ไปเลยนะครับผม โอ้โหมันเกินมาเศษหนึ่งด้วยนี่หว่าผมไม่น่าไปกดเพชรเลยว่ะ เมื่อกี้ไม่เป็นไรนะครับผมนับผิดเองนะครับพลังเพิ่มขึ้นมา80,000นะครับผมสำหรับ4ดาวนะครับ มากันต่อครับผม ไปกันต่อที่ปลุกตื่นนะครับผมปลุกตื่นนี่ก็น่าจะ ทำได้ดาวเดียวนะครับผมเพราะว่าตัวเศษม่วงไม่มีนะ ตัวดาว2ยังใช้5เศษม่วงใช่ไหม นะครับผม ไปกันเลยครับ โอเคขาด2เศษม่วงนะครับผมเอาให้มันสุดๆอะนะครับผมนะที่เราจะทำได้สำหรับวันนี้นะครับ โอเคตรงนี้มีให้แลกเศษม่วงอยู่นะถ้าผมจำไม่ผิด ขาด2เศษม่วงโอเคแลกไปเลยนะครับผมเป็น2ดาวม่วงนะครับผมสำหรับตัวอัศวินจักรกลนะครับ โอเค ไปผม2ดาวม่วงพลังเพิ่มขึ้นมาอีก 37,000นะครับผมนะ มาผมอัพตาเลยนะครับ โอเคเอาเป็นเวล100ก่อนละกันนะครับผมพลังขึ้นมาอีก 48,000นะครับก็อัพดาวให้ด้วย นะอัพดาวไว้ผม2ดาวนะครับโอเคมากันที่ตาครับผมนะตัวนี้ก็รีมาจากเจนอสเหมือนกันนะครับ มาผม น่าจะได้สักเวล100น่าจะได้อยู่นะครับถึงไหมวะอาจหมดนี่อาจจะไม่ถึงเวล100นะครับผมได้มากสุดก็อาจจะ97ไม่ถึงด้วยนะครับผม96ไม่เป็นไร96นะครับผมพลังขึ้นไป 41,000นะครับ มาผมอัพดาวไปเลยครับเพิ่มมาอีก 30,000 เพิ่มมาอีก 9,000 นะครับผมก็ได้เป็นแค่2ดาวนะครับผมไม่ได้เตรียมตาไว้นะโอเคมากันต่อที่อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์นี้ผมฝากไว้กับร่างแรกอยู่นะจะเป็นเซตนี้ครับผมจะเป็นเซต HP ความเร็วเนี่ย2ชิ้นนะครับแล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์เนี่ยอีก2ชิ้นนะครับผมตัวนี้ขออัพดาวเพิ่มให้อีกดาวหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค ก็ตัวอัศวินจักรกลเนี่ย ร่าง SSR บวกนะครับผมสำหรับผมคือน่าจะต้องเล่นเป็นความเร็วด้วยนะครับเพราะว่าตัว ulti ของมันน่ะถ้าได้ ulti ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะลดอัตรา damage ของฝั่งตรงข้ามนะครับผมยิ่งเราได้เปิดก่อนฝั่งตรงข้ามก็จะตีเบาลงนะครับผมอารมณ์จะเป็นประมาณนั้นนะครับและตัวการ์ด
Okay.
buff นะครับผมก็จะเป็นโบนัส HP เนี่ย อันหนึ่งนะครับผมพลัง HP อันหนึ่งแล้วก็โบนัส speed อีกอันหนึ่งนะครับสำหรับตัวการ์ด buff ฮีโร่นะชิ้นนี้ครับผมก็จะเป็นการ์ด buff แดงนะครับผมเป็นพลังโจมตี2ช่อง HP 1ช่องแล้วผลต้านทานนะครับผม
Okay.
option ผลต้านทานสำหรับผมเนี่ยไม่ถือว่าเป็น option ที่แย่นะครับผมนะแล้วก็ชิ้นนี้ครับผมอัตรา damage 2ช่องนะครับผมแล้วก็ HP 1ช่องนะครับผม โอเคมาใส่อุปกรณ์ชิ้นแรกครับผมพลังขึ้นมาอีก 50,000นะครับ ชิ้น2บวกมาอีก 50,000นะครับผมชิ้น3ครับ HP เปอร์เซ็นต์นะชิ้นนี้น่าจะบวกเยอะ 59,000นะครับผมแล้วก็ชิ้นนี้ครับผม HP เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับผมมาอีก 64,000นะครับผมสำหรับตัวอัศวินจักรกลนะครับมาต่อที่การ์ด buff นะครับผมสำหรับชิ้นแรกป้าบเข้าไปครับเพิ่มมาอีก 58,000นะครับผมชิ้นนี้ เพิ่มมาอีก 76,000 นะครับผมเกือบแสนนะครับผมแล้วก็ชิ้นนี้โอเคเพิ่มมาอีก130,000นะครับผมโอเคถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมพลังตอนนี้ก็เป็น2,200,000นะครับ โอเคมาต่อที่ปลุกตื่นนะครับผมได้อีกดาวหนึ่งนะครับ ก็ไปสุดที่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ยังเหลือตัวทักษะนะครับผมนะ ตัวทักษะนี่ก็ผมฟาร์มไว้ไม่ค่อยเยอะนะครับผมแต่ขอตัวฟาร์มทักษะสักครู่นะครับผม โอเคผมก็ฟาร์มทักษะครบแล้วนะครับผมนะสำหรับตัวหน้านี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับผมเพราะว่าตัวตาผมหมดแล้วนะครับผมไม่เป็นไรนะผมไม่ได้รีบอยู่แล้วสำหรับหน้านี้นะครับผมมาตัวนี้นี่เราเปิดได้แค่2ช่องนะครับผมเพราะว่าการรับดาวผมหมดแล้วนะครับผม มาปาบครับผม ก็สำหรับช่อง2ครับเปิดไปครับผมปาบจังหวะนี้ตอนนี้ก็ขาดอีก4อันนะครับผมอีกไม่นานนะครับผมนะน่าจะปลดได้ครบนะครับโอเคมาสำหรับตัวชิ้นแรกเนี่ย เป็นแผ่นอันนี้ใส่เป็นอะไรดีวะแผ่นอันนี้นี่ผมหาใส่หมดแล้วอะ จิกจากเจนอสสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมนะ เจนอสลูกพ่อ ก็ขอสักแผ่นหนึ่งได้ไหม ขอคมดาบนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวใส่เป็นแผ่นคมดาบนะผมให้ตัวอัศวินจักรกลนะครับพลังเพิ่มมาอีก 33,000นะครับผมสำหรับช่องนี้ อ้าวช่องนี้ก็เป็นอันนี้เหมือนกันว่ะเอ้ยผมมีกล่องเลือกอยู่นี่หว่านะครับผมสำหรับตัวอันนี้นะ นี่นะครับผมนะ นี่เป็นเลือกแผ่นปล่อยพลังนะครับผม โอเคแผ่นปล่อยพลังผมก็จะเลือกเป็น คมดาบเลยแล้วกันนะครับผม คือตัวคมดาบเนี่ยมันได้ HP นะครับผมนะผมเลยเลือกใส่เป็นคมดาบนะครับผมพลังเพิ่มขึ้นมาอีก 33,000นะครับผม ยังจะมีนี่นะครับผมนะสำหรับตัวทีมพิเศษนะครับผมเดี๋ยวผมขออัพสักครู่นะครับ โอเคครับผมนะตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวอัศวินจักรกลนะครับผมร่าง SSR บวกของผมนะครับตอนนี้เนี่ยพลังไปจบอยู่ที่ 2,590,224 นะครับผมนะ มาเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าทีมนะครับผมคร่าวๆนะครับผมที่ผมจัดไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันในเขตศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดแล้วกันนะครับผมนะหน้าทีมที่ผมจัดไว้เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมนะ จริงๆไอตัวสายหมัดเนี่ยผม เลือกที่จะไม่ใช้ซุยริวแล้วนะครับผมเลือกที่จะใช้เกลวินแทนนะเพราะว่าอย่างที่ผมลองคำนวณลูกไฟดูเนี่ยลูกไฟมันจะได้ไม่ถึงซุยริวนะผมและซุยริวเนี่ยมันก็ได้เตะธรรมดามันไม่ได้อะไรมากมายนะครับผมนะถ้าใช้ตัวเกลวินแทนเนี่ยตัวเกลวินมันก็จะอย่างน้อยมันได้ออก ulti นะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช้ลูกไฟไงนะครับก็สรุปหน้าทีมเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละนะครับผมนะแต่ว่า ตัวสายมันเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำตัวภูริ SSR บวกเนี่ยขึ้นมาแทนอยู่นะครับผมนะแต่ก็ต้องรอหินก่อนนะครับผมพลัง 25,318,745 นะครับ มาเดี๋ยวเราลองไปซัดคนกันหน่อยดีกว่านะครับผมนะสำหรับใน ดวลอะไรที่สิ้นสุด โอเค มาดูกันว่าเรารับ damage ไหวไหมดีกว่านะครับผมนะสำหรับคนนี้นะครับผมเอามาลองรับ damage ดูก่อนนะครับผมนะอย่าเพิ่งไปยำคนอื่นเลยนะครับผมให้คนอื่นยำก่อนดีกว่านะครับผมมาเข้ามาสู่ในเกมครับผมสำหรับเกมแรกนะครับตอนนี้ก็อะตอมิกของผมเนี่ยจะเปิดไปก่อนนะครับผมด้วยดาบ7สีนะครับผมจังหวะนี้39ล้านนะครับผมและตัวโซนิกของผมเนี่ยเปิดตามไปต่อครับ2ล้าน3นะครับผม และตัวคิงเนี่ยก็จะเปิด ulti ตามมานะครับผมเป็นไล่ ulti นะครับผมให้เพื่อนๆในแถวนะจังหวะนี้กระบองเหล็กตีมา2ล้าน7ครับผม แล้วอะตอมิกไล่ไปแล้วจังหวะนี้11ล้านนะผมนะไล่ ulti นะครับเนี่ย ก็จังหวะนี้โซนิกปาดไปต่อครับ8ล้าน9นะครับผมแล้วก็กระบองเหล็กเนี่ยไล่หวดไปนะครับผมอะตอมิกตามมาต่อครับจังหวะนี้เท่าไหร่ไล่โจมตี22ล้านนะครับผมฝั่งเขาเนี่ยติดโล่แล้วนะครับผมมาดูกันรับ damage ได้เท่าไหร่รับ damage ได้เยอะอยู่นะครับผมนะสำหรับการเปลี่ยนคอของผมนะครับแทบโดนตีไม่เข้าเลยนะครับผมนะตัวคิววินเตะไปครับจังหวะนี้10ล้านนะครับผมแล้วก็ไล่เตะไปเรื่อยๆนะครับ มากันที่อัศวินจักรกลครับผมวิ่งไปจังหวะนี้20ล้านนะครับผม ขนาดปั้นไปใส่ HP นะเนี่ยมาเหลือกระบองเหล็กเขาตัวเดียวแล้วนะครับผมยังไม่ได้ดูรับ damage จริงเลยว่ะ มากระบองเหล็กรุ่นน้องตีไปครับจังหวะนี้2ล้านแล้วก็ไล่ไปอีก6ล้าน2ครับผมยังไม่แตกนะครับผมสำหรับตัวกระบองเหล็กแล้วก็อัศวินจักรกลไล่ไปต่อครับ1ล้าน9นะครับผมมากันที่คิงนะครับผมตอนนี้นะครับผมคิงไล่ ulti ตามมานะครับต่อไปก็เป็นกระบองเหล็กมาฟาดจริงจังหวะนี้11ล้าน11ล้านหรือ111ล้านผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมโอ้ยลิ้นพันไปหมดแล้วนะครับแต่ถือว่ารับ damage ได้ดีขึ้นอยู่นะครับผมดีกว่าตอนใช้คอปูบอมเยอะเลยนะครับผมเพราะว่า ตัวนี้มันก็ได้เลือดเพิ่มนะผมคิงก็วูดเลือดให้ได้นะผมสำหรับตัวนี้ผมถือว่าใช้ได้เลยนะผมไป ลงศึกดวลหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้โดนยำอยู่ฝ่ายเดียวนะเพราะคอปูบอมไม่มีเลือดมีอะไรเสริมมาเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขอกดข้ามนะผมสำหรับเกมนี้นะน่าจะชนะนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปต่ออีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับผมแต่ขอเจอคนที่พลังสูสีกันก่อนนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ดันถ้วยขึ้นมาได้อยู่พอสมควรนะครับผมนะผมก็กำลังจะหาคู่ตีอยู่นะครับผมแต่ไปเจอใครดีที่คิดว่าจะสูสี เอาเป็นคนนี้แล้วกันนะครับผมนะพลัง26ล้านนะผมมากกว่าผม1ล้านนะครับผมนะถ้าสู้ได้เนี่ยเราก็ได้แอคนะครับผมถ้าเราสู้ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับผมนะสำหรับคนนี้นะครับผมคุณก็ไม่ได้เก่งนะนะครับโอเคอะตอมิกผมฟาดไปครับจังหวะนี้43ล้านนะผมนะใส่ฝั่งของเขาแล้วก็โซนิกตามมาต่อครับจังหวะนี้5ล้าน2นะผมจากการ ulti นะครับและตัวคิงเนี่ยก็เปิด ulti ตามมานะครับผมด้วยเสียงความหวังนะครับผมแล้วก็จังหวะนี้กระบองเหล็กฟาดไป5ล้าน2นะครับผม ต่อมาครับที่อะตอมิกนะครับผมไล่ไปครับจังหวะนี้59ล้านนะครับผมก็ค่อนข้างเข้าอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับที่ผมทำฝั่งเขานะครับแล้วก็โซนิกครับตามไปต่ออีก1ล้านนะครับผมอันนี้จะเป็นการไล่โจมตีนะครับใส่ตัวกลยุทธ์เนี่ยไล่โจมตีเนี่ยมาให้ฝั่งของ ตัวอาวุธแล้วนะครับผมเพื่อที่จะดันพลังนะ โอเคจังหวะนี้ ฝั่งเขาเนี่ยซัดคืนมาครับผม2ล้าน6แล้วเกียววินเตะไปครับจังหวะนี้87ล้านเฮ้ยเกียววินเตะแรงจังวะ87ล้านเลยเกียววินแม่งเตะเกือบ100ล้านอัศวินจักรกลตีไปอีก45ล้านไล่กันไล่ตามกันมาต่อเขาจังหวะนี้นะ โอเคจะเป็นฝั่งเขาเนี่ยได้สวนกลับมาแล้วนะผมโซนิกไล่มาครับ3ล้าน3ล้าน7นะครับโอเคฝั่งเขาเนี่ยจะได้ไล่ ulti แล้วนะผมมาดูกันว่าจะรับ damage ได้เท่าไหร่นะสำหรับตัวกาโร่กับโบลอสนะผมเตะมาจังหวะนี้ โอเค9ล้านนะผมยังไม่ค่อยเข้านะผม แล้วโบลอสยิงมาครับจังหวะนี้เท่าไหร่54ล้านนะผมเอ้าเกลวินแตกไปแล้วเกลวินตัวที่เตะ87ล้านของกูเมื่อกี้มันแตกเร็วจังวะ มาฟินิกซ์ของเขาเนี่ยไล่ฟินิกซ์ดิ่งไปหามานะครับผมแล้วก็คีบไปแล้วครับผมสำหรับตัวอัศวินจักรกลของผมนะครับผมไม่ได้โชว์แล้ววันนี้โกแค่สื่อต่อยมาครับผม17ล้านนะครับผมกาโร่ไล่เคาะหัวมาอีก4ล้านนะครับผมโบลอสตีธรรมดามานะครับผมเพราะว่าไม่มีลูกไฟนะครับผมอะตอมิกของผมมาแล้วจังหวะนี้เท่าไหร่156ล้านนะผมแตกไปหมดเลยครับสำหรับฝั่งเขานะครับผมแล้วกระบองเหล็กไล่มา29ล้านแล้วก็ไล่ไปอีก5ล้านหนึ่งนะครับผมแล้วก็สนามรูนไปต่อนะครับผมตัวคิงเนี่ยก็จะได้ ulti ตามมานะครับผมเพราะว่าเป็นตัวที่ได้เปิดตัวสุดท้ายนะครับผมมาตอมิกฟาดไปครับจังหวะนี้5ล้าน8นะครับผมใส่ตัวโบลอสของเขานะครับผมแล้วก็อัศวินจักรกลไล่มาต่อครับจังหวะนี้1ล้าน5นะครับผมมาครับผมนะฝั่งผมเนี่ยจะได้แลก ulti จากตัวคิงนะครับผม แล้วกระบองเหล็กฟาดไปแล้วจังหวะนี้2ล้าน9นะครับผมโบลอสของเขาเนี่ยใกล้แตกแล้วนะครับผมนะใกล้จะเดสมอลเล่แล้วนะครับผมกระบองเหล็กฟาดไปต่อจังหวะนี้2ล้าน1นะครับผมอะตอมิกฟาดไปอีกนะครับผมจังหวะนี้เป้าหมายเดียวนะล้าน9นะผมไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ ของเขาเนี่ยรูคมดาบตามมานะครับผมแล้วก็ยิงมาแล้วครับผม จังหวะนี้13ล้านยังรับได้ไหวอยู่นะผมสำหรับทีมผมนะ มาอะตอมิกฟาดไป12ล้านนะผมโบลอสติดโล่แล้วนะครับ กระบองเหล็กฟาดไปอีกจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมนะสำหรับตัวฝั่งของคุณก็ไม่ได้เก่งนะครับผมโอเคผมก็ ถือว่าแอคได้นะครับผมนะชนะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวอัศวินจักรกลร่าง SSR บวกของผมนะครับผมที่ทำขึ้นมานะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับผมว่ารับ damage ได้ค่อนข้างดีมากนะครับผมตามเมื่อกี้เนี่ยถ้าสมมติแบบยังใช้เป็นคอปูบอมอยู่ผมคิดว่าน่าจะแพ้นะครับผมเพราะเขายิงค่อนข้างแรงเลยนะฝั่งผมเนี่ยโดนยิงไปเกียววินยังแตกนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ผมเนี่ยมี กิจกรรมเนี่ยจะมาแจ้งนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมครบรอบ 1,000 sub ของช่องผมนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ถึงหรอกนะครับผมตอนนี้กำลังจะแตะ200 sub นะครับก็จะประกาศกิจกรรมเนี่ยตอนประมาณช่วง 700ถึง800 sub นะครับผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เนี่ยแจกแพ็คนะครับผมแพ็คตัวส้มนะครับผมสำหรับผู้ติดตามนะครับผมนะ ผมเนี่ยจะเติมคูปองให้กับผู้ร่วมเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมนะก็จะเป็นมีจะเป็นแพ็ค450นะครับผมแล้วก็แพ็คที่รองลงมาอีก2แพ็คนะครับผมก็ตอนนี้ผมกำลัง คิดดูอยู่นะครับผมว่าจะเอาแพ็คไหนนะครับผมก็ ประกาศกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวจะประกาศช่วง 700ถึง800 sub นี่แหละนะครับผมช่วงที่มันถึงใกล้ถึง 1,000 sub อะแล้วก็ จะ เริ่มกิจกรรมในตอนถึง 1,000 sub นะครับผมนะ แต่ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมของผมเนี่ยค่อนข้างหินนะครับผมต้องดูคลิปผมทุกคลิปอะนะครับผมถึงจะ ทำได้นะครับผมนะเพราะว่าแจกในตัวแพ็คนี่มันก็พอมีราคาอยู่นะครับผมนะก็เลยต้องหินหน่อยนะครับผมเอาเป็นผู้ติดตามแบบที่ติดตามกันจริงๆนะครับผมนะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว อัศวินจักรกลร่างที่2ของผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยสำหรับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับโอเค ไว้เราเจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผม